อบไหมลูก
มาซื้ออะไรให้น้องคะ
น้องเมื่อกี้คว้าหางเสือได้เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะ ถอยถอยถอยดูหางเสือนี่นะ
โอเคโอเคโอเค
ดูหางเสือนะ ชอบมากเลยอ่ะ น้องอันนี้ใช่ไหมลูกอันนี้ใช่ไหมน้องดูดิน้องอันนี้ใช่ไหมลูก กอหญ้าอันนี้ใช่ไหมลูก ตอง อุ้ย
นั่น
อันนี้ชอบมากอ่ะเมื่อกี้ก็หยิบตัวใหญ่อ่ะ <laughs> ไม่ได้ ไหนน้องจะเอาไหมหางเสือน้องเอาป่ะลูกน้องเอาเดี๋ยวแม่ซื้อให้อ่ะ
ชัดใจชัดใจ ชัดใจชัดใจ
น้อง เอาไง
ดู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 
นี่ดูมือดูมือ
ดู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 
อ่ะน้องเอานี้ไหมไหนไหนไหนน้องดูนี่ อุ้ย
นั่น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 
ชอบเหรอลูกน้องชอบน้องเหรอลูก
โอ้โก
อุ้ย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 จัง
โกโกโกแย่ดิแย่ดิ โกแย่ดิ
ของลุงต๋องปะลูกเอาลุง
โกโกโกแย่ดิ
ของใครอันนี้ของใคร
ต๋องเอาคืน ของใครเอาลุงต๋องไปแล้วลุงต๋องไปแล้วลูกเร็วๆลุงต๋องไปแล้วนี่เอาลูก
ขอนะขอ อันสองขอสองนะ ขอสองนะขอนะ
ลุงต๋องไปแล้วเร็วๆเร็วๆหยิบไว้หยิบไว้ลูกลุงต๋องเอาไปแล้วลูกเร็วๆเอาคืนมา เอาคืนมาเออเอามาดิต๋องเอามาดิเออเอาดิมาดิต๋องมาดิเออดึงเลยลูก เอาเลยลุงต๋องคืนมาของน้องของน้อง
ของน้อง
ของน้องเอาคืนมาลูก
ของน้องป่ะเออของน้องเอาไปของน้อง
เอาคืนมาไหมคะ เฮ้ยน้องชอบเหรอลูกน้องชอบเหรอ น้องชอบเหรอลูกน้องชอบไหนชอบนี่ไหมอุ้ยชอบไหมคะ น้องชอบไหมลูก นิ่มเหรอลูกโอ้ยชอบโอ้ยลูก มันจะใหญ่เลยไหมลูก ฮะ อุ้ยอุ้ยหอมหอมน้องยังหอมน้องยัง หอมน้องไหมรักน้องโอ้ยรักเหลือเกิน้
เอ้ ยเอ ย
ลุงต๋องไปลุงต๋องคืนเลยลุงต๋องเอาคืนไหม
เอาขึ้นมาทั้งสองนะคือทั้งสอง
เอาลุงต๋องเอาคืนไหมลูกเอาคืนไหมให้ลุงต๋องไหม เอาไหมเอาคืนไหม ของใคร เออเอาสิลุงต๋องเอาคืนมาลูก เอาคืนไหมลูกเอาคืน
อ่ะของน้องอ่ะของน้อง
เอาไหมคะเอาไหมคะน้องเอาไหมลูก เอาตาตายเอานิ่มๆกว่านี้ป่ะลูกเอานิ่มๆกว่านี้ป่ะเอานิ่มๆแม่เอาไปนิ่มๆนะเอานิ่มๆนะคะอันนี้ไม่เอาคืนเขานะ
ตัวเล็กๆหน่อยค่ะอันนี้มันหนักไปลูกอันนี้น้อง
ตัวเล็กๆนะคะ เอ้ยน้องชอบเหรอลูกป่ะ
เดี๋ยวน้องถือไม่ไหว ถือตัวเล็กๆเนาะ
เออเอาไหมอ่ะ
ตัวเล็กเอาไหมลูก
เอาไหมเอ่ย
อยากชอบไหมลูก น้องรู้ว่ามันคือตัวอะไรน้องมองเห็นไหมลูก เนี่ย ชอบไหมลูก มองไม่เห็นแต่จับได้น้องมองไม่เห็นแต่น้องจับได้น้องชอบนิ่มๆเหรอลูกเหรออ่ะเดี๋ยวแม่พาไปดูน้องเอาเลยนิ่มๆอ่ะ นี่ไง
มีนะไม่มีนะ
นี่
ฮะเจี๊ยบไม่มีนะ
ชอบนิ่มๆไหมลูก
เออขอสักอ่ะ
อันนี้ไม่ยอมจับ
ข้างหน้าไงเล็กๆข้างหน้าไงเล็ก
ไหนตัวเล็กมีเหรอ ขอโทษนะคะลูกๆขอโทษนะคะลูกๆ
ๆเอาแบบที่มี เอาแบบที่มีขายาวๆไหมเขาจะได้แบบจับเบี่ยง
ไหนอะ
นิ่ง
ได้ เนี่ยคอยาวเนี่ย
กอหญ้า
เออเป็ดกับกับ
กอหญ้าเดี๋ยวเป็ดกับตั้มไหมลูก ชอบไหมคะ
เป็ดกาบกาบ
เป็ดไหม
เป็ดอาบน้ำในคลอง
ชอบไหมลูก
ใช่ไหมใช่ไหมหรือ เราต้องจับเป็ด เห็นไหม จับ
ชอบไหมลูกชอบชอบไหมคะชอบไหมชอบน้องอยากได้เหรอลูกอยากได้ไหม
เอาให้จับขาหน่อยจับขาหน่อยจับขาหน่อย
เอาจับขา
จะขาเป็ดนะขาไปเป็ดเป็ด
จับขาน้อง
น้องใช้ลิ้นคอเป็ด
เออเฉยชอบแล้วนี้ เอาเดี๋ยวจับขาสิลูกน้องชอบไหมเอาน้องจับขาเอาน้องจับขาแม่จับขา
นั่น เอาลิ้นออกมาแล้วจะเขมือบเป็ดแล้วตอนนี้ไม่จับเป็ดแล้วโกสองนี่โกสองแย่งเป็ดสิ
ไหนแม่จับขา อ๋อ อะไรให้ลุงต๋อง
อุ้ยเอาเป็ดของใครเนี่ย
จะกัดเป็ดแล้ว
เอาไปของลุงต๋องอุ้ย
นี่เป็ดใคร
กัดขาเป็ดแล้ว
รถของใครอุ้ย
นี่เป็ดใคร
นั่น
ดึงไว้ลูกดึงไว้ดึงไว้จัดการเลยจัดการดึงไว้เอ้ย
เอาเป็ดกัดเอาเป็ดกัดเอาเป็ดกัดอันนี้ของน้องอันไหนของน้องอันไหนของน้องอ่ะขออันไหนของน้องขอก่อนขอ
เอาลุงต๋องให้ อันนี้ของน้องไหนของน้องลูก ขอสวยๆก่อนทูจ้าก่อนทูจ้าทูจ้าลุงต๋องก่อน
ไหนขอดิอันไหนของน้องอันไหนของน้องขอก่อนขอ
อ่ะขอลุงต๋องสวยๆกัน
ไหนขออันไหนของน้องขอสิขอ
ขอโอ้
ขอขอเออ
ยอ้อน ชอบไหมลูก
ชอบจริงๆไงตุ๊กตาเนี่ย
นิ่มชอบตุ๊กตานิ่มๆเนี่ยน้องเอาไหมลูก
ก็นิ่ง
ให้ลุงต๋องเอาไปนะลุงต๋องเอาคืนได้ไหมคะ
ๆ อะ
เอาเปล่าเอาตุ๊กตาเอาอาหารเปล่า
เหรอเออ
เอาอาหารเปล่า
เอาไหมลูกเอาไหมแม่เอานี้แม่ซื้อให้หนูนะเอาไหมเอาน้องไปกอดไหมลูก เอาไหมคะแม่ไม่ว่าแล้ว
เอาเปล่า
เอาไหม อ่ะแม่ซื้อให้น้องนะเอาไหม น้องหารไหมลูก
คือว่าอันเนี้ยมันมีซิปเอาถอดไปซักได้อย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
ใช่เหรอ
เอาไส้ออกแล้วก็
ดูดิดูดิดูดิ
ถอดไปซักได้เอาไส้ออก
อ๋อมีซิปด้วยถอด
ไหน
ใช่ใช่ใช่
ซักได้เนี่ย
เออ
น้องชอบไหม
เอาตัวหนึ่งเอาตัวหนึ่ง
อ่า
อ่ะน้องชอบน้องเอาไปเลยแม่ซื้อให้ลูกขอบคุณค่ะแม่สวยๆก่อนทูจ้าสวยๆก่อนทูจ้าก่อนเอาไหมคะทูจ้าสวยๆก่อนค่ะทูจ้าสวยๆยิ้มหวานด้วยยิ้มหวานด้วยอันนี้อ่ะ ยิ้มหวานด้วยค่ะ ชอบใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะดีมากเก่งมากแม่ซื้อให้แม่ซื้อให้ น้องชอบใช่ไหมคะ โอ้ย เอาฮัทเชยหรือเปล่า หรืออันนี้ไหมลูกหรืออันนี้ไหม อันนี้แข็งไม่ได้อันนี้นิ่มๆมาน้องไหมลูก
เอานี้แหละอันนี้มันเกาะดีเอากำลังเกาะ
มันเมื่อกี้ฮัทเชยไง
มันเป็นเหมือนแบบว่าฝุ่น
มันมีฝุ่นกลัวเก็บฝุ่นเพราะของเขาบอบบางมากพวกนี้เอาแบบว่าหางยาวๆไหมลูก มีอันไหนที่มองเห็นแต่เมื่อกี้เห็นหางนั่นน่ะความมับ ลองดูทีเดียวตองเอาหางเสือมาตองหางเสือ
แต่มันหนักเกินไปไงมันหนักเกิน
มันหนักมันหนัก
มันใหญ่เกินไปไงคุณหมอ
ไป
เนี่ยกำลังดีไหม
ต่ายอะกระต่าย
เอาตัวนี้ไหม
มีฝุ่นหรือเปล่าอ่ะน้องดูน้องชอบไหมลูก
เออมันก็เป็นเหมือนเป็ดไอ้อะห่านเนี่ย
ไม่มี เอาตัวนี้ไหมหรือเอาตัวนี้ไหมอ่ะหนูจับดูก่อนอันไหนของน้องอ่ะของน้องจับดูก่อนนะเอาไหม
น้องอ่ะ
หงุดหงิดแล้วจะซื้อก็ไม่ซื้อ
มึงนี่นะ
อ่ะหนูอ่ะอันนี้เอาอันนี้ไหมหนูดูก่อนเอาไหมเนี่ย
อันนี้ไม่อยากได้
อันนี้ไม่เอาละอันนี้ไม่อยากได้
เออถ้าไม่เอาก็ไม่เอานะ
ถ้าไม่เอาไม่ฟ้า
ลองเสือได้ตองลองฟ้าเสือดิลองเสือสิเอาเสือตัวเล็กๆ
เออ
ที่เสือเมื่อกี้ผ่านคว้ามับหรอกเฮ้ยตกใจเลยอะ
ไอ้ที่มันมีหางอะ
ที่มีหางใช่
อันนี้มีที่ซักได้เอาตัวนี้ไหม
ป้าจ๋า
เอาเสือไหม น้องเอาเสือไหม
เอาไหมลูกน้องเอาหางหาง
เอาหาน้องเอาเสือไหมเนี่ยเอาไหมเอาเปล่า อ่ะซื้ออันนี้ให้เอาไหม
อันนี้เอาไหมลูกมีหางเนี่ยน้องไม่ใช่ของแม่นี่แม่นี่แม่อะ
อ่ะ เอาไหมเนี่ย
นี่แม่อยู่นี่แม่อยู่นี่แม่อยู่นี่ เอาไหมลูก
ไม่เอาแล้ว
ขี้เบื่อไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
งอนแล้ว
ปะไม่เอาแล้วงอนละปะ
โกโกจับบ้าง
ไม่เอาแล้ว
จับบ้าง
ติดแบรนด์เขาป่ะป้าแป๊บนึง
เอาติดใจนะ
ได้เหรอได้ไหม ได้เหรอ
ไม่ใช่ระวังติดแบนเขา
เอาแบน
ลองติดแบน
อันไหนแบน
แบนหนีเข้าไป